สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการประเด็นข่าวเล่าความจริงเช่นเคยทางช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิว ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวแรกนำท่านผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธรรมรงค์ธัญวงศ์รักษาราชการอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกันเปิดโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ขนาด สี่ร้อยยี่สิบหก เตียงเพื่อให้บริการทางการแพทย์โดยใช้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงตั้งเป้าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ระดับตติยภูมิเป็นศูนย์กลางของการรักษาพยาบาลของภาคใต้ตอนบน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในภาคใต้ตอนบน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดเผยกับทีมข่าวเฉพาะกิจเฟซไลน์นิวว่ามีการเปิดให้บริการด้านคลินิกรักษาโรคต่างๆกว่า สิบห้า คลินิกมีการให้บริการแผนกต่างๆเช่นแผนกผู้ป่วยในพิเศษรวมแผนกห้องคลอดแผนกทารกแรกคลอดแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉินแผนกเภสัชกรรมเป็นต้นสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด เก้า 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 เพจ เฟซบุ๊ก วลัยลักษณ์ University Hospital ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ข่าวต่อมาไปดูตำรวจ ซี บี ไอ จัดบูธ ที ซี เอส ดี เสริมวัคซีนให้ประชาชนเพื่อเตือนภัยบนโลกออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำรวจ ซี บี ไอ หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จัดบูธ ที ซี เอส ดี ภายในงานจัดให้มีการสัมมนาและนิทรรศการเศรษฐกิจดิจิตอลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ประเทศไทยไปไกลกว่าที่คิด ที่ห้องแกรนด์บอลลูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ภายในงานจะมีการเตือนภัยวิธีการต่างๆที่มิจฉาชีพจะใช้หลอกลวงในโลกออนไลน์ เช่นหลอกขายของออนไลน์ แฮ็กข้อมูลก่อนสวมรอยเป็นบุคคลอื่น แล้วหลอกยืมเงิน ชักชวนกู้เงินนอกระบบ หลอกให้เปิดบัญชีแทนเพื่อใช้ในการกระทำความผิดเป็นต้น และยังมีเกมให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมสนุกเพื่อเป็นการทดสอบตัวเองว่าสามารถจับผิดหรือรู้เท่าทันกลุ่มมิจฉาชีพมากน้อยเพียงใดอีกด้วย ทางด้านพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัยผู้บังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวเฟซไลน์นิวว่า ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดประจำบูธให้ความรู้เกี่ยวกับภัยบนโลกออนไลน์ให้กับประชาชนที่มาเข้าร่วมงานเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ แล้วได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ชมรมดอนเมืองสมานฉันท์ ขอเชิญสมาชิกและประชาชนชาวดอนเมืองที่มาร่วมกันใช้ลานกีฬาต้านยาเสพติดสน.ดอนเมืองรวมใจเป็นหนึ่งเดียวร่วมกิจกรรมโครงการทำดีเพื่อพ่อครั้งที่หนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา รวมใจรวมพลังทำดีเพื่อพ่อด้วยการสวมใส่เสื้อเหลืองให้อลามเลืองรองเต็มลานกีฬา
Yeah, yeah. Ah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested.